Have rain start already. ตกซุมื้อโลด ตกเลยตกดี ไฟอย่าดับเด้อ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน ยายเพ็ญนอนตื่นใหม่ มันเป็นปวดหัวจังไดทุกคนบ่ฮู้มื้อนี้แล้วก็ยายเพ็ญก็เลยกินยานอน ก็เลยเป็นบ่ซื่นบ่สวงเนาะค่ะเนาะได้เนี่ยส้มตำตำซั่วนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะใส่ขนมจีนนำเนาะค่ะเนาะแคบหมูผักบ่ไม่ได้น้อยเลยมาเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะที่ทุกกำลังใจเด้อค่ะอ่ะฝน บรรยากาศมันก็เลยมืดค่ะทุกคนค่ะมาแล้ว โอ้ยไฟอย่าห้องเด้อ ห้ามห้องเด็ดขาดเนาะเสียวเด้อนี่ ให้ซัวๆมึงกันนะ ตกสาด สาดเข้าห้องพระยายเพ็ญหน้าต่างก็ปิดเด้มันเข้ามาได้ยังไงก็บ่รู้ทุกคนน้ำฝนน่ะ เดี๋ยวก็มันจะว่ามันสาดแห้งน่ะมันตกแห้งเนาะค่ะเนาะมันแห้งอีหลีเด้มื้อนั้น ที่นี่ ยายเพ็ญก็ ดูความที่ว่าเขาก็ว่าเขาปิดหน้าต่างอยู่แล้วเนาะเขาบ่ได้เปิดเนาะ ก็เลยบ่ได้เบิ่งบ่ได้เช็คหนังสือไหว้พระยายเพ็ญน่ะมันเปียกเปียกน้ำมือนืดเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่ยายเพ็ญน่ะเลยบ่มีหนังสือที่นี่ คุณทิมเรื่องทั้งเรื่องทุกคนมื้อนี้ มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังนี่ล่ะซึ่งบ่ได้บอกบ่ได้อิหยังเด้เห็นยายเพ็ญจมเห็นยายเพ็ญ <laughs> บอกแล้วก็บอกก่อนสิกินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเห็นยายเพ็ญเอาหนังสือเปียกๆไหว้พระแล้วมาพึ่งแม่ค่ะทุกคน <laughs> มาพึ่งแดดเนาะค่ะเนาะเขาห้องนอนก็เอาไปตากในห้องแอร์ มันก็ยังทันได้แห้งอยู่ค่ะทุกคนทุกคนเบิ่งเอายกขึ้นนี่คือน้ำไหลโจกเลย กันเฮา เปิดเขาอย่างนี้คือขาดเลยจังซี่น่ะพยายามสิ พื้อสิเปิดนี่คือขาด เราก็ เลย เชิด หาหนังสือไหว้พระที่สั่งให้ยายเพ็ญในเน็ตค่ะทุกคนอ้าวทุกคนว่า โอ้ยายเพ็ญก็เลยอู้บ่ได้บอกเด้ ที่จริงอ่ะยายเพ็ญอ่ะ ถ้ามัน บ่แห้งบ่หยังยายเพ็ญก็สิสั่งใหม่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ เอ้า เราสั่ง เราสั่งให้ยายเพ็ญนี่ โอ้ บ่ได้บอกเลย ยายเพ็ญก็เลยพลาด ใส่ใจทุกคนใส่ใจ ใส่ใจดีมาก เราก็ย่องเนาะค่ะเนาะ ดีเขาก็ย่องละ เอ้า ไม่ได้บอกว่าอย่างเลย แต่ว่าเซิร์ช ยายเพ็ญว่าเธอทำอะไรเนาะ ฉันสั่งหนังสือไหว้พระให้เธอพะนะโอ้ อย่าดับเด้อ คนดีดี ทุกสมือเลย ทุกวันเลย ว้าวแซ่บ กินยาพารา มันก็เลยเฮ็ดให้ง่วง สงสัยเพิ่นสิเห็นว่า มันหลายมือแล้ว มันก็ยังบ่ทันได้แห้งนั่นแหละทุกคน <laughs> สั่งหนังสือไหว้พระให้ยายพิมพ์ อร่อย สงกรานต์แล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่า หลายๆท่านก็สิฮอดบ้านฮอดช่อง แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเวลาอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะสวดมนต์ไหว้พระสุคืน คืนละครึ่งชั่วโมง เราก็โอเคเนาะค่ะเนาะเราก็ บ่ติบ่ท้วงบ่ว่าอิหยังเฮา ซืนไข้เนี่ยอยู่ ตกพอลิน รถหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ยไปตลาดตะลีนี่รถหลาย สงกรานต์นี่บ่อยากซื้ออิหยัง น้อยๆเด้ซื้อหลายๆเลยยายเพ็ญ ซื้อมาตุนไว้เลย จนว่า กะว่า วันหยุดสงกรานต์นี่หมด บ่อยากขับรถบ่อยากเอารถออกเนาะเนาะ รถมันหลาย อันตราย อร่อย ก็เป็นลางคนเนาะ บ่ว่าแต่ฝรั่งเลยคนไทย จ้างก็บ่ ใส่ใจคักปานนี้เลยเนี่ย ฮู้ว่าหนังสือไหว้พระเฮาเปียก หาสั่งใหม่ให้ <laughs> คุณทิมเนาะค่ะเนาะ คิดว่ามื้ออื่นล่ะมื้อนี้ก็มีเสียงเพลงแหน่อยู่เด้ คิดว่ามื้ออื่น เสียงเพลงสิดังกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็สิม่วนสิซื่นกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันบ่คือเก่าสงกรานต์ ปีนี้ บรรยากาศ มันเป็นฝนเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันก็บ่ค่อยแดด มันก็บ่ค่อยร้อนปานใดเด้ช่วงนี้ ปีที่แล้วนี่โอ้โหร้อนแฮง ร้อนคักร้อนแน่ ซื่นเลย อร่อยมาก ขาดบ่ได้เมนูนี้ก็ได้ ไปใส่ไกลๆนี่เอา ก็ต้องฟ้าวกินละเมนูนี่ คิดถึงยามเจ้าของ ไปเที่ยวต่างประเทศ กลับมานี่คือเมนูนี่เลยอันดับแรกเลยค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญดอกค่ะเนาะ ป๊าด ปันบ่ได้กิน หลายๆเดือนเลยขนาดไปเมื่อกี้มือนะคะ บ่มีแดดเลย มันก็เลยมืดค่ะทุกคนเปิดไฟได้เนี่ย คือจังยายเพ็ญเนาะบ่ใส่พริกหลายปานใดมันคือเผ็ดนะ เป็นเผ็ดได้เลยนะ คลิปยาวเลย กินเพลินคุยเพลินทุกคนยายเพ็ญกลับมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ ตื่นใหม่ เนาะค่ะเนาะ ก็เลยหาแนวซวงๆค่ะทุกคนค่ะปีใหม่ปีนี้ยายเพ็ญก็ขออวยพรให้ FC สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะไม่เจ็บไม่จนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ